หลายคนอยากรู้จักว่าเธอได้เป็นใครตอนนี้ชื่อของเธอนั้นถูกพูดถึงเยอะมากเลยนะคะ
ครับ
วันนี้ไปหาข้อมูลมาให้คุณผู้ชมนั้นได้รู้จักกับคิมโยจองคนนี้มากขึ้นนะคะสำหรับคิมโยจองนะคะถูกพูดถึง บ่อยครั้งในช่วงนี้ จริงๆถูกพูดถึงหนาหูขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ ในช่วงที่คิมจองอึนเนี่ยเข้าไปผ่าตัด แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยไม่ยอมออกมาปรากฏตัวต่อที่สาธารณะหลายคนก็เลยจับตามองว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะคะอาจจะเป็นผู้หญิงที่จะก้าวขึ้นมารับตำแหน่ง กรณีที่ท้ายที่สุดถ้าสมมุติว่าคิมจองอึนเนี่ยเป็นอะไรไปนะคะ ปัจจุบันเธออายุ สามสิบสอง ปี ถือว่าน้อยมากเลยนะคุณสถาพร
ครับ
อายุ สามสิบสอง ปีเท่านั้นเองนะคะ เป็นน้องเล็กของบ้านค่ะ เป็นลูกสาวของอดีตผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือนั่นก็คือคิมจองอิลนะคะ แล้วก็ รายงานข่าวเนี่ยบอกว่าเธอคนนี้เนี่ยสนิทกับคิมจองอึนมากสนิทมากเลยนะคะ ทั้งคู่เนี่ยไปเรียนต่อที่สวิตเซอร์แลนด์ในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ถึงปี สองพัน ไปเรียนด้วยกัน ก่อนที่คิมโยจองเนี่ยจะกลับมาเรียนด้านการทหารและวิทยาการคอมพิวเตอร์ในเกาหลีเหนือ แต่งงานกับคิมขออภัยแต่งงานกับโชซองนะคะ ซึ่งเป็นลูกชายของเจ้าหน้าที่ทหารระดับสูงของเกาหลีเหนือ ปัจจุบันมีลูกหนึ่งคนนะคะ แล้วก็ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่มีงานศพของคุณพ่อเธอนะคะ เธอดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการกรมโฆษณาชวนเชื่อและปลุกปั่น แล้วก็ก้าวขึ้นเป็นสมาชิกของโปลิตบูโรนะคะ ในพรรคกรรมกรในปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็เข้าร่วมประชุมแทนคิมจองอึนเนี่ยหลายครั้ง ก่อนที่เมื่อปีที่แล้วนี่เองนะคะ ปี สองพันสิบเก้า เนี่ย คิมโยจองถูกปลดออกจากตำแหน่งสมาชิกโปลิตบูโรนะคะ หลังจากที่เธอนั้นเจรจากับสหรัฐ แต่ว่าการเจรจานั้นล้มเหลว
ครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็กลับมาอีกครั้งหนึ่ง กลับเข้ามาคราวนี้เนี่ยดูเธอนั้นมีบทบาทมากขึ้นนะฮะ
ค่ะ
มีบทบาทแล้วก็ที่บอกว่าที่เธอมีบทบาทนั้นเนี่ยเพราะตอนนี้เหมือนกับว่าบทบาทของกิมจองอึนนั้นได้ลดน้อยถอยไปอาจจะเกิดจากกรณีที่บอกว่าตัวผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือนั้นป่วยไม่สบายนะฮะก็เลยจะต้องสร้างบทบาทใหม่ให้กับน้องสาวเพื่อที่จะผลักดันให้เธอนั้นขึ้นมาเป็นผู้นำของประเทศคนต่อไป
อืม ค่ะ
เพื่อที่จะสร้างบทบาทให้เธอให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศเห็นว่าแม้ตัวเธอเป็นผู้หญิงและอายุยังน้อยแต่สามารถที่จะตัดสินใจหรือว่ามีอำนาจมีคำสั่งเนี่ยขั้นเด็ดขาดได้
เด็ดขาดมากนะ
ครับ
พิฆาตมากสวยพิฆาตมากเลยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าย้อนกลับไปเนี่ยต้องบอกว่าเธอคนนี้ไม่ใช่ผู้หญิงคนแรกในโลก
ครับ
ที่เข้ามีบทที่เข้ามามีบทบาทสำคัญระหว่างประเทศขนาดนี้นะคะ